สวัสดีครับผม มื้อนี้ที่เป็นเชฟกระทะคู่ ก่อนอื่นครับ ต้อง ปรุงเครื่องก่อนครับนิดนึงเพื่ออาหารจะได้อร่อย ไปเปิดแก๊ส เชฟกระทะคู่ มือโปร โอเค กระเทียมพริกครับโขลกไว้เรียบร้อย ทำสองเมนูวันนี้ กระทะหนึ่งผัด กะเพราเนื้อ ตั้งไว้ก่อน อ้าวลืมตะหลิวตะหลิวอยู่ไหนเนาะ ช่วยช่างช่วยเชฟหน่อย โอ้ กลิ่นหอมยั่วๆมาแล้ว เดี๋ยวกระเทียมให้หอมก่อน ผู้ช่วยกุ๊กขอน้ำเปล่าหน่อยหนึ่งขวด
เบลหยิบน้ำเบลเอาขวดน้ำให้แม่เนี่ย
เร่งไฟให้เบาๆก่อนนะครับ ช่วงเจียวกระเทียมจะได้ไม่ไหม้จะได้ไม่เกรียมครับ
โอ้
จะได้หอมๆ
เดี๋ยวนะ
เติมน้ำมันนิดนึงครับ รู้สึกว่าน้ำมันจะน้อยไป แต่ว่าน้ำมันควรเติมแล้ว หอมแล้ว ได้ที่แล้วหอมแล้ว ใส่เนื้อลงไป เมนูผ่านไปผู้ช่วยเชฟเอาไป อีกหนึ่งเมนูจะเป็นการผัดกะเพราหมุนอุ้ยปุ้ย เมนูหมุนอุ้ยปุ้ยเพราะว่า เนื้อเหลือจากการกินเนื้อย่าง ก็เลยมาทำเป็นเมนูผัดกะเพราไปเลย รวมมิตร ชิมเล็กน้อย โอ้ยเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนิดนึง น้ำมันน้อยเกินไป เดี๋ยวกระทะจะไหม้ ได้ที่แล้ว น้ำมันพอแล้ว ตรงนี้ผัดรวม หมูอุ้ยปุ้ย มีกุ้งมีปลาหมึกเป็นตัวเลยนะครับ มีกุ้งมีปลาหมึกสารพัดอย่างอันนี้เนื้อ เดี๋ยวผัดให้สุกก่อน แล้วเราก็จะปรุงเครื่องเพิ่มเติม
สี่
น้ำอยากให้แซ่บให้นัวนะครับใช้น้ำล้างก้นครกนะครับ ปรุงเพิ่ม รสชาติจะได้แซ่บได้นัวเพราะน้ำก้นครกนี่แหละ มีสูตรเด็ดนะครับทำยังไงถึงจะให้อร่อยเราต้องหมักก่อนนะ หมักเนื้อก่อนที่เราจะมาผัด รสชาติจะได้กลมกล่อม <coughs> ว้าย กลิ่นหอมยวนยั่ว ตำคั่วหัวใจ กุ้งก็จะสุกแล้วใกล้จะสุกแล้ว